สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ DTV Channel ครับ สำหรับคลิปนี้ DTV Channel ภูมิใจเสนอหลัก10ล่างสุดยอดความแม่นนะครับเราจะทยอยนะครับเอาให้ท่านดูนะครับว่างวดที่แล้วนะครับเรา คำนวณได้แม่นขนาดไหนนะครับถูกทุกข้อเลยครับไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับก็เช็คเช่นนี้เหมือนกันนะครับหลัก10ล่างสุดยอดความแม่นนะครับ ผลการคำนวณนะครับของงวดวันที่17มกราคมที่ผ่านมานะครับเราได้เลข5กับเลข4นะครับ เลข5กับเลข4นะครับซึ่งผลการออกสลากนี้ออก203823ครับรางวัลที่1ถูกไหมครับเลขล่างออก50นะครับเพราะฉะนั้นหลัก10ล่างก็คือเลข5ครับเลข5ก็เข้ามาหลัก10ล่างถูกต้องนะครับ ก็แสดงความยินดีด้วยครับท่านผู้ที่ได้ชมแล้วก็ได้ติดตามผมงวดที่แล้วนะครับสำหรับงวดนี้ไม่เป็นไรครับเราจะใช้สูตรนี้นะครับสูตรเดิมนี่นะครับหลัก10ล่างสุดยอดความแม่นเนี่ยนะครับในการคำนวณหาหลัก10ล่างของงวดวันที่1กุมภาพันธ์2561นะครับเป็นที่เข้าใจนะครับก็ยินดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคครับโดยสูตรที่เราคำนวณไปงวดที่แล้วนะครับเราใช้หลักพันครับบวกหลักร้อย3สุดท้ายครั้งที่1ครับบวกหลักร้อย3สุดท้ายครั้งที่2ครับแล้วก็บวกกับหลัก10 3สุดท้ายครั้งที่2ครับถ้าเกิดไป x x บวก9นะครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายนะครับ ขอเริ่มการนำคำนวณเลยนะครับการคำนวณเราใช้หลัก พันครับในที่นี้คือเลข3ในพันในที่นี้คือเลข2นะครับ เลข2บวกหลักร้อย3ตัวท้ายครั้งที่1นะครับหลักร้อย3ตัวท้ายครั้งที่1ก็คือเลข4ครับ บวกกับหลักร้อย3ตัวท้ายครั้งที่2คือเลข6ครับแล้วก็บวกกับหลัก10 3ตัวท้ายครั้งที่2คือเลข2นะครับ เราจะได้2บวก4บวก6บวก2นะครับเท่ากับ2บวก4เป็น6ครับ6บวก6 12 12บวก2 14ได้เลข4ครับ4บวก9เป็น13ได้เลข3ครับ4กับ3นะครับ มาดูครับ4กับ3ตัวไหนจะเข้ามาหลัก10ล่างนะครับ รางวัลที่1ว่าถัดมาครับเลขที่ออก4 5 1 0 0 5เลขล่างออก33ครับเลข3ก็เข้ามาหลัก10ล่างถูกต้องครับ โอเคคำนวณต่อเนื่องนะครับหลักพันในที่นี้คือเลข1ครับ บวกกับหลักร้อย3สุดท้ายครั้งที่1ก็คือเลข2ครับบวกกับหลักร้อย3สุดท้ายครั้งที่2คือเลข6ครับบวกกับหลัก10นะครับ3สุดท้ายครั้งที่2ก็คือเลข0ครับ1บวก2เป็น3ครับ3บวก6เป็น9ครับได้เลข9นะครับ9บวกกับ9เป็น18ครับ9และ8นะครับมาดูกันครับ9และ8ตัวไหนจะเข้ามาหลัก10ล่าง รางวัลที่1ว่าถัดมาครับเลขที่ออก9 5 5 5 9 6ครับเลขล่าง8 9ครับเลข8ก็เข้ามาหลัก10ล่างถูกต้องครับ ต่อเนื่องครับ หลัก10ล่างนะครับหลักพันในที่นี้เราคือเลข5ครับ บวกกับหลักร้อย3ตัวท้ายครั้งที่1นะครับก็คือ เลข2ครับบวกกับหลักร้อย3ตัวท้ายครั้งที่2ก็คือเลข9ครับบวกกับหลัก10 3ตัวท้ายครั้งที่2คือเลข3ครับ5บวก2เป็น7ครับ7บวก9เป็น16ครับ16บวก3เป็น19ครับได้เลข9นะครับ9บวก9เป็น18ได้เลข8ครับ9และ8นะครับ มาดูกันนะครับว่า9และ8ตัวไหนจะเข้ามาหลัก10ล่างนะครับรางวัลที่1งวดถัดมาครับเลขที่ออก9 1 1 2 3 4ครับ9 1 2 3 4เลขล่างของ98นะครับ เลข9ก็เข้ามาหลัก10ล่างถูกต้องครับ ต่อเนื่องครับหลักพันในที่นี้คือเลข1ครับ บวกกับหลักร้อย3สุดท้ายครั้งที่1ก็คือเลข9ครับ บวกกับหลักร้อย3สุดท้ายครั้งที่2ก็คือเลข5ครับแล้วก็บวกกับหลัก10 3สุดท้ายครั้งที่2ก็คือเลข0นะครับ1บวก9เป็น10ครับ10บวก5เป็น15ได้เลข5นะครับ5บวก9เป็น14ได้เลข4ครับ5กับ4นะครับมาดูกันนะครับว่า5กับ4ตัวไหนจะเข้ามาหลัก10ล่าง รางวัลที่1งวดถัดมาครับ203823เลขล่างออก50นะครับเลข5นะครับก็เข้ามาจริงๆนะครับหลัก10ล่างถูกต้องครับ มาถึงว่าเรารอคอยนะครับย้อนหลังไป4งวดเรามาดูกันนะครับสูตรยังคงใช้ได้ครับสามารถหาหลัก10ล่างของงวดถัดมาได้อย่างถูกต้องอย่าง ไม่มีข้อกังขานะครับเพราะฉะนั้นเราใช้สูตรนี้นะครับในการหาหลัก10ล่าง ของงวดวันที่1กุมภาพันธ์2561นะครับ เราจะเริ่มต้นจากการคำนวณนะครับเราใช้หลักพันในที่นี้คือเลข3ครับ บวกกับหลักร้อย3สุดท้ายครั้งที่1นะครับก็คือเลข3เหมือนกันนะครับ บวกกับหลักร้อย3สุดท้ายครั้งที่2คือเลข2ครับ บวกกับหลัก10 3สุดท้ายครั้งที่2ก็คือเลข3ครับ3บวก3เป็น6ครับ6บวก2เป็น8ครับ8บวก3เป็น11ได้เลข1ครับ1บวก9เป็น10ใน1กับ0นะครับเรามาดูกันนะครับว่า1กับ0จะมาจริงหรือเปล่านะครับเลข10ล่างของงวดวันที่10ล่างนะครับของงวดวันที่1กุมภาพันธ์2561นะครับทั้งนี้ก็ขึ้นกับดุลพินิจพิจารณาของท่านนะครับ ผมเพียงชี้แนะการคำนวณทางสถิตินะครับให้ท่านได้ตัดสินใจประกอบในการตัดสินใจไปใช้กับสูตรอื่นนะครับหรือว่าเอาไปใช้กับ เน้นแต่ละตัวก็ไม่เท่ากันขึ้นกับความชอบของแต่ละบุคคลนั้นนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับเพื่อกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับแล้วผมสัญญาว่าจะหาคลิปดีๆเด็ดๆแม่นๆนะครับมาฝากท่านอย่างต่อเนื่องสำหรับคลิปนี้คงต้องจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ DTV Channel ครับ สำหรับคลิปนี้ DTV Channel ภูมิใจเสนอหลัก10ล่างสุดยอดความแม่นนะครับเราจะทยอยนะครับเอาให้ท่านดูนะครับว่างวดที่แล้วนะครับเรา คำนวณได้แม่นขนาดไหนนะครับถูกทุกข้อเลยครับไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับก็เช็คเช่นนี้เหมือนกันนะครับหลัก10ล่างสุดยอดความแม่นนะครับ ผลการคำนวณนะครับของงวดวันที่17มกราคมที่ผ่านมานะครับเราได้เลข5กับเลข4นะครับ เลข5กับเลข4นะครับซึ่งผลการออกสลากนี้ออก203823ครับรางวัลที่1ถูกไหมครับเลขล่างออก50นะครับเพราะฉะนั้นหลัก10ล่างก็คือเลข5ครับเลข5ก็เข้ามาหลัก10ล่างถูกต้องนะครับ ก็แสดงความยินดีด้วยครับท่านผู้ที่ได้ชมแล้วก็ได้ติดตามผมงวดที่แล้วนะครับสำหรับงวดนี้ไม่เป็นไรครับเราจะใช้สูตรนี้นะครับสูตรเดิมนี่นะครับหลัก10ล่างสุดยอดความแม่นเนี่ยนะครับในการคำนวณหาหลัก10ล่างของงวดวันที่1กุมภาพันธ์2561นะครับเป็นที่เข้าใจนะครับก็ยินดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคครับโดยสูตรที่เขา ที่เราคำนวณไปงวดที่แล้วนะครับเราใช้หลักพันครับบวกหลักร้อย3สุดท้ายครั้งที่1ครับบวกหลักร้อย3สุดท้ายครั้งที่2ครับแล้วก็บวกกับหลักสิบ3สุดท้ายครั้งที่2ครับถ้าเกิดเป็น x x บวก9นะครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายนะครับ ขอเริ่มการนำคำนวณเลยนะครับการคำนวณเราใช้หลัก พันครับในที่นี้คือเลข3ในพันในที่นี้คือเลข2นะครับ เลข2บวกหลักร้อย3ตัวท้ายครั้งที่1นะครับหลักร้อย3ตัวท้ายครั้งที่1ก็คือเลข4ครับ บวกกับหลักร้อย3ตัวท้ายครั้งที่2คือเลข6ครับแล้วก็บวกกับหลัก10 3ตัวท้ายครั้งที่2คือเลข2นะครับ เราจะได้2บวก4บวก6บวก2นะครับเท่ากับ2บวก4เป็น6ครับ6บวก6 12 12บวก2 14ได้เลข4ครับ4บวก9เป็น13ได้เลข3ครับ4กับ3นะครับ มาดูครับ4กับ3ตัวไหนจะเข้ามาหลัก10ล่างนะครับ รางวัลที่1ว่าถัดมาครับเลขที่ออก4 5 1 0 0 5เลขล่างออก33ครับเลข3ก็เข้ามาหลัก10ล่างถูกต้องครับ โอเคคำนวณต่อเนื่องนะครับหลักพันในที่นี้คือเลข1ครับ บวกกับหลักร้อย3สุดท้ายครั้งที่1ก็คือเลข2ครับบวกกับหลักร้อย3สุดท้ายครั้งที่2คือเลข6ครับบวกกับหลัก10นะครับ3สุดท้ายครั้งที่2ก็คือเลข0ครับ1บวก2เป็น3ครับ3บวก6เป็น9ครับได้เลข9นะครับ9บวกกับ9เป็น18ครับ9และ8นะครับมาดูกันครับ9และ8ตัวไหนจะเข้ามาหลัก10ล่าง รางวัลที่1ว่าถัดมาครับเลขที่ออก9 5 5 5 9 6ครับเลขล่างออก8 9ครับเลข8ก็เข้ามาหลัก10ล่างถูกต้องครับ ต่อเนื่องครับ หลัก10ล่างนะครับหลักพันในที่นี้เราคือเลข5ครับ บวกกับหลักร้อย3ตัวท้ายครั้งที่1นะครับก็คือ เลข2ครับบวกกับหลักร้อย3ตัวท้ายครั้งที่2ก็คือเลข9ครับบวกกับหลัก10 3ตัวท้ายครั้งที่2คือเลข3ครับ5บวก2เป็น7ครับ7บวก9เป็น16ครับ16บวก3เป็น19ครับได้เลข9นะครับ9บวก9เป็น18ได้เลข8ครับ9และ8นะครับ มาดูกันนะครับว่า9และ8ตัวไหนจะเข้ามาหลัก10ล่างนะครับรางวัลที่1งวดถัดมาครับเลขที่ออก9 1 1 2 3 4ครับ9 1 2 3 4เลขล่างของ98นะครับ เลข9ก็เข้ามาหลัก10ล่างถูกต้องครับ ต่อเนื่องครับหลักพันในที่นี้คือเลข1ครับ บวกกับหลักร้อย3สุดท้ายครั้งที่1ก็คือเลข9ครับ บวกกับหลักร้อย3สุดท้ายครั้งที่2ก็คือเลข5ครับแล้วก็บวกกับหลัก10 3สุดท้ายครั้งที่2ก็คือเลข0นะครับ1บวก9เป็น10ครับ10บวก5เป็น15ได้เลข5นะครับ5บวก9เป็น14ได้เลข4ครับ5กับ4นะครับมาดูกันนะครับว่า5กับ4ตัวไหนจะเข้ามาหลัก10ล่าง รางวัลที่1ว่าถัดมาครับ203 823เลขล่างออก50นะครับเลข5นะครับก็เข้ามาจริงๆนะครับหลัก10ล่างถูกต้องครับ มาถึงว่าจะรอคอยนะครับย้อนหลังไป4งวดเรามาดูกันนะครับสูตรยังคงใช้ได้ครับสามารถหาหลัก10ล่างของงวดถัดมาได้อย่างถูกต้องอย่าง ไม่มีข้อกังขานะครับเพราะฉะนั้นเราใช้สูตรนี้นะครับในการหาหลัก10ล่าง ของงวดวันที่1กุมภาพันธ์2561นะครับ เราจะเริ่มต้นจากการคำนวณนะครับเราใช้หลักพันในที่นี้คือเลข3ครับ บวกกับหลักร้อย3สุดท้ายครั้งที่1นะครับก็คือเลข3เหมือนกันนะครับ บวกกับหลักร้อย3สุดท้ายครั้งที่2คือเลข2ครับ บวกกับหลัก10 3สุดท้ายครั้งที่2ก็คือเลข3ครับ3บวก3เป็น6ครับ6บวก2เป็น8ครับ8บวก3เป็น11ได้เลข1ครับ1บวก9เป็น10ใน1กับ0นะครับเรามาดูกันนะครับว่า1กับ0จะมาจริงหรือเปล่านะครับเลข10ล่างของงวดวันที่10ล่างนะครับของงวดวันที่1กุมภาพันธ์2561นะครับทั้งนี้ก็ขึ้นกับดุลพินิจพิจารณาของท่านนะครับผมเพียงชี้แนะการคำนวณทางสถิตินะครับให้ท่านได้ตัดสินใจประกอบในการตัดสินใจไปใช้กับสูตรอื่นนะครับหรือว่าเอาไปใช้กับ เน้นแต่ละตัวก็ไม่เท่ากันขึ้นกับความชอบของแต่ละบุคคลนั้นนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับเพื่อกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับแล้วผมสัญญาว่าจะหาคลิปดีๆเด็ดๆแม่นๆนะครับมาฝากท่านอย่างต่อเนื่องสำหรับคลิปนี้คงต้องจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้สวัสดีครับ